สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ WIZZ Bluetooth Speaker WR305 นะคะ เห็นเลยว่าดีไซน์ล้ำมากๆ โอ้โห เก๋สุดๆเลยนะ เรียกว่าวางมุมไหนของห้องก็ปังค่ะ แล้วก็การใช้งานง่ายมากๆเลยนะ ตรงนี้เขาก็จะมีในส่วนของระบบเปิดปิดนี่ แค่กดตรงนี้เลย มีไฟ LED ด้วย ว้าว ต้องบอกว่าลำโพง 5 วัตต์นะคะ แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ย 500 มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียว เชื่อมต่อก็ง่ายมากเลยนะคะ มีปุ่มเปิดปิดเสียงเล่นเพลงต่อไปตรงนี้ได้เลย แล้วก็พอร์ตชาร์จเนี่ย จะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้ค่ะ ไปฟังเสียงกันเลยนะ แอบฟังมาแล้วเสียงดีเวอร์
I see you, see you, see you every time. And I'm I dance for me, dance for me, dance for me. Whoa.
แล้วยิ่งใช้กับปลั๊กไฟรุ่น WPS S133 รุ่นนี้นะคะ โอ้โห รับประกัน 3 ปีกันเลยทีเดียว สายยาว 3 เมตรนะคะ แล้วก็มีระบบป้องกันไฟกระชาก ตัดไฟอัตโนมัติด้วย เรียกว่าปลอดภัยมากเลยค่ะ